สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมได้รับพัสดุ1กล่อง นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่า เป็นอะไรข้างในนะคะ อันนี้ได้รับมาจาก บริษัทเคอรี่นะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะ ว่าเป็นของใครนะคะ จ๊ะเอ๋ ว้าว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  ว้าว อะไรเอ่ย มีหน่อสับปะรดด้วย โอ้โห โอ้โห เยอะเลย มีทั้งหน่อใหญ่ มีทั้งหน่อเล็ก อุ้ย สับปะรดอันนี้ไม่มีคมที่กาบใบนะคะ อันนี้ต้องเป็นพันธุ์ปัตตเวียแน่เลย โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ต้องเป็นของเยสมแน่ๆเลย ช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่นะคะ อันนี้เป็นหัวของอะไรคะเยสม ต้นเขาดำหมดเลย เขาไม่มีเขียวเลย ทำไมเขาเป็นแบบนี้ล่ะคะ อันนี้เป็นหน่อของอะไรคะ เป็นหัวเง่าของอะไรคะ อุ้ยร้อนจิ๊ดเลยอะ่ะ แล้วเขาจะตายไหมคะ โอ้ยมีลาขึ้นด้วย มันร้อนจัดอะ หัวของอะไรเอ่ย โอ้ร้อนจิ๊ดเลย กว่าจะมาถึงกี่วันคะเนี่ย ต้นเขาแห้งหมดเลยนะคะ เยสม เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้ เน่าเลย แล้วเขาจะรอดไหมคะเนี่ย ยอดเน่าลงไปถึงโคนข้างในเลยนะคะนี่ค่ะ ไม่มีกลิ่น อันนี้คือหัวเง่าของอะไรคะเยสม โหร้อนจีเลยเหมือนอบมาเลยอะ่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดทั้งหมดเลย อันนี้ต้องเป็นสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวีย เขาไม่มีหนามนะคะ โอ้มีทั้งหน่อใหญ่หน่อเล็ก ขอบคุณเยสมมากๆเลยนะคะ ที่ส่ง ต้นพันธุ์ ของสับปะรดนะคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจะปลูกได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ปลูกมาหลายรุ่นนะคะ มี FC ซื้อหน่อส่งมาให้ หลายรอบนะคะ แต่ปลูกไม่เคยรอดเลยนะคะ มีรอดอยู่ครั้งหนึ่ง ปลูกรอด ต้นใหญ่แล้ว อ้าว น้องหมากินหมด เอามาปลูกใหม่ อ้าว กระต่ายเข้ามากิน อันนี้ปลูกในบ้านนะคะ ในรั้วบ้าน กระต่ายเข้ามากินเห็นกันตัวเป็นๆอ้วนๆทั้งนั้นเลย หมดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสับปะรด เดี๋ยวไปปลูกในไหนดีเอ่ย เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ